ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ากลับมาอีกแล้วจ้ากับ Time to be happy Channel จ้าพี่น้องจ้า <laughs> เสียงเจียวๆมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าเสียงเจียวๆมื้อนี้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานพี่น้องพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วก็ เงียบพี่น้องเงียบปลอดโปร่งจ้ะปลอดโปร่งพี่น้องพ่อใหญ่บ่ได้คล้ายๆบ่อยู่บ่มีคลื่นรบกวนเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เล็กก็เลยมานั่งเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะพี่น้องนั่งเฮ็ดคลิป เฮ็ดอันนั้นอันนี้เสร็จพี่น้องจ้ะ หิมะตกมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะหิมะตกมาอีกแล้วหลังจากที่ว่าบ่ตกมาประมาณอาทิตย์ได้จ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ตกมา เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ออกไปกวาดหิมะหน้าบ้านอีกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็มื้อนี้เล็กสิเข้ามาเว้านำพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มีแนวมารีวิวมีแนวมารีวิวพี่น้องจ้าสิมีแนวมาอ้างจ้ะเมียฝรั่งมักอ้างพี่น้องจ้ะมักอ้างมักอ้างจ้ะมาเบิ่งจ้ะเมียฝรั่งมีหยังสิมาอ้างพี่น้องจ้ะมีแต่แนวเป็นตาอ้าง <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องเล็กสิเข้าเรื่องเลยเนาะจ้ะพี่น้องเล็กสิเข้าเรื่องเลยว่า เล็กก็ได้คนมีคนถามมาหลายคนอยู่จ้ะว่าเป็นเมียฝรั่งนี่ต้องได้ใช้แต่ของแบรนด์เนมบ่จ้ะใช้แต่ของแบรนด์เนมบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะแต่เล็กสิเว้าตามความเป็นจริงของเล็กเลยเนาะจ้ะ เล็กก็ใช้จ้ะของแบรนด์เนมจ้ะของแบรนด์เนมอีหลีจ้ะ <laughs> แบรนด์เนมก็มันมี name ก็มันมีชื่ออยู่ซุอันเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะเดี๋ยวรีวิวอันนี้ก่อนพี่น้องรีวิวคอลลาเจนจ้ะพี่น้องคอลลาเจนที่ต้องมีติดบ้านอยู่ตลอดจ้ะพี่น้องคอลลาเจน เล็กมีคอลลาเจนแล้วก็ได้อิหยังก็เสือ อิหยังก็ Tiger Balm ยาหม่องจ้ะพี่น้องยาหม่องจ้ะ <laughs> ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องขาดบ่ได้เลยเพราะว่าเวลาเล็กเป็นหวัดเป็นหยังนี่ก็คือตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ดีคอลเจนดีคอลเจนเพราะว่าหาทิฟฟี่บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องส่วนมากสิใช้ตัวนี้จ้ะถือซะว่าโอเคเลยยิ่งเรามาอยู่เมืองหนาวเนาะจ้ะพี่น้องเราต้องมีติดตัวไว้เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ <laughs> ไอ้นั่นเด้อจ้ะไอ้นี่ มาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้องจ๋าว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะว่าเรามาอยู่เมืองหนาวเมืองเพิ่นเราก็ต้องเตรียมไว้ซุอย่าง แต่ว่านี่เล็กบ่ได้ซื้อมาแต่บ้านเราเดะจ้ะพี่น้องพอดีมีพี่อยู่ในเมืองจ้ะพี่อยู่ในเมืองเลาสั่งมาหลายเลาก็เลยบอกว่าเล็ก แบ่งกับพี่บ่ว่าซั้นเลาก็เลยแบ่งมาให้จ้ะพี่น้องเลาก็เลยแบ่งมาให้เล็กก็เลยได้มาสี่แผงจ้ะพี่น้องจ๋า ได้มาสี่แผงกับยาหม่องก็ยังทันได้ใช้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มื้อนี้เล็กก็เลยสิมารีวิวจ้ะบ่แม่นรีวิวเว้าผิดจ้ะเว้าผิดขอโทษขอโทษจ้ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องไอ้เป็นเมียฝรั่งต้องใช้แต่ของแบรนด์เนมบ่ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับเล็กเนาะจ้ะแบรนด์เนมเล็กก็เคยใช้อยู่จ้ะพี่น้องเคยใช้อยู่แต่ว่าก็บ่กี่โตเนาะจ้ะบ่กี่โตเพราะว่าถ้าขึ้นชื่อว่าคำว่าแบรนด์เนมแล้วมันอาจสิราคามันอาจสิสูงแหน่จ้ะจั่งของเล็กเล็กคือสิบ่มีปัญญาใช้ขนาดนั้นดอกจ้ะพี่น้อง ใช้แต่ของธรรมดาธรรมดาจ้ะก็มันก็ใช้โอเคอยู่เดะพี่น้องมันก็ใช้โอเคอยู่ถึงบ่แม่นแบรนด์เนม มาเปรียบเทียบว่าแต่กี้เล็กเคยใช้แบรนด์เนมพี่น้องจ้ะไอ้ เครื่องสำอางเนาะจ้ะพี่น้องเครื่องสำอางรู้สึกว่าเล็กบ่ถูกแหมจ้ะพี่น้อง คือว่าหน้าเจ้าของนี่ก็คือแบบว่าแฮ่งแย่ไปเลยจ้ะพี่น้องอาจสิบ่ หน้าเรานี่คือสิ บ่สมนะจ้ะพี่น้องบ่สมกับแบรนด์เนมจ้ะพี่น้อง ก็ต้องใช้ของถูกๆแต่ว่าใช้ของถูกๆพันหน้าก็โอเคนะจ้ะพี่น้อง ไอ้แต่กี้หน้าเล็กเนาะพี่น้อง หน้าเล็กเป็นหยังเล็กคือขึ้นฝ้าหลายแท้ขึ้นฝ้าหลายแท้หนึ่ง แสงแดดจ้ะพี่น้องแสงแดดแล้วก็การที่เราใช้ครีมบ่ถูกพี่น้องจ๋าใช้ครีมบ่ถูกแต่กี้เล็กใช้ เว้าถึงก็ใช้อยู่จ้ะของแบรนด์เนมเล็กก็บ่บอกดอกว่ายี่ห้อหยังแต่รู้สึกว่าราคาก็โอเคอยู่จ้ะราคาก็พอใช้ได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ใช้ไปแล้วพี่น้องจ๋า ด้วยความที่เราคิดเนาะว่าของแบรนด์เนมทุกสิ่งทุกอย่างต้องดีเนาะจ้ะใช้เข้าไปแล้วพี่น้องจ๋าใช้ออกไปแล้วออกแดดพี่น้องจ๋าออกแดดโอ๊ยพี่น้องเอ๋ยกลับเข้ามาในไอ้โรงแรมพี่น้อง กำกึกซึกมาเลยจ้ะกำกึกซึกเพราะว่าหนึ่งเพราะว่ามันมีสารสเตียรอยด์จ้ะพี่น้องมันมีสารสเตียรอยด์ที่ว่า ทำลายคล้ายๆว่าผิวเล็กนี่สิบ่ถูกกับเครื่องสำอางโตนั้นนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เครื่องกัน อิหยังก็ครีมกันแดดนี่ก็ มีส่วนคือกันเดะพี่น้องถ้าสมมุติเราใช้บ่ถูกก็ทำลายผิวหน้าเราคือกันถึงสิแบรนด์เนมถึงสิราคาดีเท่าใดก็ เฮ็ดให้หน้าเราเสียถ้าเราใช้บ่ถูกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้พี่น้องจ๋าเล็กเว้าซื่อๆเล็กบ่เคยไอ้ บ่แต่งหน้าจ้ะพี่น้องสิ อิหยังก็มาคาราอิหยังมีอยู่จ้ะใช้นิดๆหน่อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่ารองพื้นนี่ น้อยนักน้อยหนาเล็กสิใช้พี่น้องจ๋าคือแบบว่า เอาแต่ครีมทาหน้าแล้วก็แล้วจ้ะ <laughs> น้อยนักน้อยหนาเล็กสิโปะหน้าจ้ะ ก็คือแบบว่าห่าลางเที่ยอยากโปะอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของด้วยความที่แบบว่า มันใช้อิหยังบ่ถูกหลายพี่น้องมันก็เลยบ่อยากใช้จ้ะพี่น้องก็เลยใช้แต่ครีมจ้ะครีมทาหน้าครีมกลางคืนกลางวันแล้วก็แล้วจบจ้ะ <laughs> จบในขั้นตอนเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะเล็กก็เลยมาเว้าเนาะว่าการเป็นเมียฝรั่งมันบ่ มันบ่เสมอ มันบ่เสมอไปบางคนก็ใช้บางคนก็บ่ใช้จั่งเล็กนี่ก็คือเล็กคือบ่ได้ใช้ดอกจ้ะพี่น้องบ่ได้ใช้ดอกถ้าเบิดในไอ้ ที่พ่อใหญ่ซื้อให้แล้วก็ใช้บ่ถูกจ้ะพี่น้องใช้บ่ถูกเล็กก็บ่ใช้เลยจ้ะเอาวางไว้ห่าลางเที่ยก็คือบ่ใช้ก็คือเบิดอายุไปถิ้มซื่อๆจ้ะพี่น้อง โตใดที่ว่าเล็กใช้ว่าติจ้ะพี่น้องจ้ะโตใดที่เล็กใช้เล็กใช้ตัวนี้จ้ะพี่น้องเล็กใช้ของไอ้หัวแต่ซื้อมามื้อวานจ้ะพี่น้องหัวแต่ซื้อมามื้อวานที่ว่าพาพ่อใหญ่ไปตัดผมล่ะจ้ะพี่น้องเล็กก็ใช้ตัวนี้จ้ะพี่น้องใช้ตัวนี้แต่ว่าก็ถามว่ามันโอเคบ่มันก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ฮู้ว่ามันเข้ากันบ่เข้ากัน <laughs> จับอย่างเดียวจ้ะพี่น้องด้วยความที่ว่า เล็กเป็นคนที่ว่าบ่ได้สนใจบ่ได้ใส่ใจปานใดจ้ะพี่น้อง หน้ามันก็เลยเป็นรกจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันก็เลย บ่สวยบ่งามจักเที่ย <laughs> จ้ะเป็นง่ายๆอันนี้เป็นครีมกลางคืนจ้ะพี่น้องเป็นครีมกลางคืนมันก็ ถามว่ามันแบรนด์เนมบ่มันก็บ่แบรนด์เนมแต่ว่ามันก็มี name อยู่มันก็มีชื่ออยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะอีตัวนี้มันเป็นยามคืนจ้ะพี่น้องเป็นยามคืน ถามว่ามันใช้ดีบ่ มันก็บ่ได้กัดหน้าเล็กนะจ้ะพี่น้อง <laughs> กวนบ่พี่น้องกวนบ่ มันก็โอเคมันบ่ได้ถึงกับขนาดว่า perfect มันก็บ่ได้ถึงขนาด เลวร้ายแต่ด้วยความที่แบบว่างานเราก็ยังทันได้เฮ็ด พ่อใหญ่ซื้อให้เท่าใดซื้อให้อันใดเราก็ใช้จ้ะพี่น้อง <laughs> อยากใช้อยู่ราคาแพงๆแล้วก็ของดีๆเนาะจ้ะพี่น้องก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนราคามันก็159โครนจ้ะพี่น้อง159โครน159โครนตีเป็นเงินบ้านเราก็ เอา159คูณไปคูณ3เนาะจ้ะพี่น้องคูณ3มันก็สิประมาณ300 400 400กว่าจ้ะพี่น้อง400กว่าเกือบ500มันเป็นเนื้อเล็กหัวตาแต้มมื้อเช้านี่จ้ะพี่น้องแต้มเมื่อคืนนี่จ้ะ แต้มเมื่อคืนนี่ก็มัน หอมนะพี่น้องหอมหอมหอมอยู่จ้ะยี่ห้อนี้ก็โอเคเล็กส่วนมากเล็กสิใช้แต่ยี่ห้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถึงมันบ่แพงมันก็ใช้ดีอยู่นะจ้ะพี่น้องมันก็โอเคอยู่แต่ถ้ามีเงินก็อยากใช้อยู่จ้ะพี่น้องของแบรนด์เนมของดีๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าถ้าใช้มาแล้วถ้าในเมื่อมันแพงแล้วมันบ่ถูกกันกับหน้าเรา ก็มาใช้ของ no name ดีกว่าโอ้ยอันนี้ก็บ่ no name เด้พี่น้องก็มี name อยู่จ้ะ <laughs> มี name อยู่ยี่ห้ออยู่จ้ะ มียี่ห้ออยู่ทุกอย่างก็มียี่ห้อเนาะอันนี้ก็มีชื่อคือกันจ้ะมี name คือกันจ้ะดีคอเจนนี่ก็ Brand name <laughs> กวนบ่พี่น้องกวนบ่ อันนี้เป็นครีมกลางเว็นจ้ะพี่น้องครีมกลางเว็นบ่ฮู้ว่ามันสิเข้ากันบ่เข้าจ้ะบ่ฮู้ว่ามันสิเขาให้ใช้คู่กันบ่คู่กันฮู้แต่ว่าอันนี้กลางคืนอันนี้กลางเว็นจ้ะพี่น้องจับใช้อย่างเดียวเมียฝรั่ง ปึกเนาะพี่น้องเนาะไอ้ใช้อันใดแล้วก็แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นครีมกลางเว็นจ้ะพี่น้องครีมกลางเว็นมื้อเช้านี้เล็กก็แตะไปแล้วน้อยนึงจ้ะพี่น้องมันสิเป็นเนื้อครีมจั่งซี้จ้ะพี่น้อง หอมจ้ะพี่น้องหอมหอมโอเคเลยจ้ะเดี๋ยว เล็กคิดว่า มันก็น่าสิใช้ดีอยู่เพราะว่าปกติแล้วเล็กก็ใช้ยี่ห้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ดันไปจับเอามาผิดกล่องจ้ะพี่น้อง ผิดกล่องอยู่จ้ะปกติแล้วเล็กสิบ่เคยใช้เนื้อครีมเนื้อนี่จักเที่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะแต่ว่าเล็กใช้แล้วมื้อนี้ล่ะบ่รู้ว่าถ้ามันขึ้นผื่นขึ้นหยังเนี่ยหน้าบอบบางจังเล็กนี่ <laughs> หน้าบอบบางจังเล็กนี่ก็สิได้เซาใช้จ้ะพี่น้อง ราคาเดียวกันจ้ะพี่น้องราคาเดียวกัน2อันนี้159โครนจ้ะพี่น้องก็โอเคนะคะแล้วก็พี่น้องจ้ะ เล็กสิเว้าสู่ฟังจ้ะเว้าเรื่องไอ้นี่มาแล้วจ้ะเล็กสิเว้าสู่ฟังโดยความภาษาบ่รู้ว่าพ่อใหญ่บ่เข้าใจหรือว่าเล็กสื่อสารบ่เข้าใจเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เอามาอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้เล็กเคยไลฟ์สดแล้วก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วมันเป็นครีมอาบน้ำพี่น้องจ้าเป็นครีมอาบน้ำแล้วบาดนี้มีมื้อนึงเล็กเว้าสู่พ่อใหญ่ฟัง ที่รักที่รักครีมถนอมผิวสันเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เล็กก็เว้าสู่ฟังแล้วว่ามีมื้อนึงเล็กสิอาบน้ำเสร็จแล้วเล็กไปทาครีมถนอมผิวเล็กผันไปจับอีโตนี่มาพี่น้องอาบน้ำเสร็จก็สิทาครีมถนอมผิวเนาะ ดันไปเอาครีมอาบน้ำมาทาโตพี่น้องจ้ะ <laughs> บาดนี้ได้กลับไปอาบน้ำใหม่พี่น้องกลับไปอาบน้ำใหม่บาดนี้เล็กก็เลยบอกพ่อใหญ่คุณว่าซั่น ซื้อครีมถนอมผิวมาให้สันแน่ว่าซั่นซื้อครีมถนอมผิวมาให้สันแน่พี่น้องจ้า จักเข้าใจเล็กบ่เข้าใจเล็กบ่ฮู้บ่เข้าใจเมียหรือเปล่าประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มื้อรุ่นมาเราเลิกงานมาพี่น้อง <laughs> ยังไปได้ครีมอาบน้ำมาให้เมียอีกอยู่พี่น้องจ๋าเจ้าว่าเอ้ามื้อนั้นข้อยว่าแม่นเจ้าว่าไอ้ครีมอาบน้ำเจ้าเบิดว่าซั่นยังไปจับมาอีกสรุปแล้วเอาใส่คักๆพี่น้องจ๋าสองตัวครีมอาบน้ำนำกันจ้ะพี่น้องไอ้นี่ก็ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำ บาดนี้เพิ่นว่าคุณอันนี้มันหอมเด้ว่าซั่นเขาบอกว่ามันสิคล้ายๆอิหยังก่อกลิ่นอิหยังน่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่ากลิ่นหอมหอมอีหลีจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องจ้ะไอ้เมียฝรั่งจังเล็กนี่ก็นี่ล่ะแบรนด์เนมจ้ะพี่น้องอ้าวแล้วก็ล้างหน้าด้วยหยังว่าติจ้ะพี่น้องหน้าคือเกลี้ยงคือแปนแท้ว่าซั่น <laughs> ฝ้าเต็มหน้าอยู่จ้ะ เล็กก็ใช้ของโอท็อปบ้านเฮาจ้ะพี่น้องเล็กซื้อมาจาก เล็กกลับบ้านรอบก่อนพี่น้องจ้ะกลับบ้านรอบก่อนเล็กได้มาอันนี้เป็น อิหยังล่ะเล็กเอามาล้างหน้าจ้ะพี่น้องตัวนี้ล้างหน้าแล้วก็แบรนด์เน็ตเล็กเบิดแล้วจ้ะเล็กก็เลยมาใส่ตัวนี้จ้ะพี่น้องก็ใส่ไปจังซั่นล่ะพี่น้องเพราะว่า เล็กคิดว่าเป็นของบ้านเฮาก็ใช้ดีมันก็เฮาใช้ถึงว่ามันสิราคาถูกถ้าเฮาใช้ถูก มันก็โอเคนะพี่น้องจ้ะแต่ว่า แบรนด์เนมที่เล็กเคยใช้มาแล้วก็รู้สึกว่ามันบ่ถูกกันกับเล็ก นี่ล่ะพี่น้อง คือว่าบ่สมของแพงจ้ะพี่น้องบ่สมแบรนด์เนมจ้ะหน้าเล็กนะจ๊ะก็สิใช้แต่มื้อนี้ล่ะถือว่าโอเคจ้ะพี่น้องโอเคเลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเล็กของที่เล็กใช้คำว่าเมียฝรั่งใช้ของแบรนด์เนมอีหลีบ่ มันก็บ่ถมไปพี่น้องมันขึ้นอยู่กับ ผิวหน้าผิวกายของเราจ้ะพี่น้องแม่นสิแพงขนาดใดผิวหน้าเราบ่ตอบรับมันก็บ่เป็นผลเนาะจ้ะพี่น้องแต่ถ้าของถูกแล้วก็ มันเฮ็ดให้เราใช้แล้วมันโอเคกับหน้าเรามันก็ใช้ของถูกจ้ะพี่น้องมันบ่เกี่ยวมันบ่ขึ้นอยู่กับเป็นเมียฝรั่งแล้วต้องใช้แบรนด์เนมอีหลีบ่ประมาณนี้ บ่แม่นดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่า พี่ๆน้องๆเราบางคนก็ หน้าสิเข้า ผิวทุกสิ่งทุกอย่างสิเข้ากับแบรนด์เนมแล้วก็ยี่ห้อนั้นๆก็ใช้ไปเนาะจ้ะพี่น้องก็ใช้ไปแต่ว่าเล็กบ่ถูกกับของแบรนด์เนมกับบ่มีเงินซื้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มันแพง จ้ะมันแพงจ้ะใช้ตาม อัตภาพของเราเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> มีหยังก็ใช้ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องมื้อนี้เล็กก็มาเว้าน้ำลายฟูมปากจ้ะคือเก่าล่ะจ้ะมาเข้ามาเว้าเสื้อตัวนี้ก็เสื้อไลฟ์เมื่อคืนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ไลฟ์สดเมื่อคืน <laughs> จ้ะก็คือว่าก็มักเนาะหัวแต่ใส่ได้มื้อเดียวใส่ได้มื้อเดียวก็เลยเอามาใส่อีกจ้ะพี่น้องซักดูหลายมันเปลืองแฟบจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องเล็กก็มาเว้าปั๊มๆเป๋อๆเป็นตามสไตล์ของเล็กเนาะจ้ะพี่น้องสไตล์ของเล็กก็เป็นจั่งซี้ล่ะบ้าๆบ้องๆไปจ้ะสาระก็มีแหน่บ่มีแหน่จ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเล็กสิไปตำบักแตงจ้ะตำบักแตงทอดไข่กินจ้ะพี่น้องเพราะว่า บักหุ่งเบิดแล้วจ้ะบักหุ่งเบิดตำแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ไปซื้อมาให้อีกอยู่จ้ะพี่น้องบักหุ่งหน่วยเดียวตำได้6เที่ยจ้ะพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องจ้ะจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องก่อนอื่นเล็กสิไปก็ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กก็สิคอยไปจ้ะคอยทยอยไปเนาะให้กำลังใจกันเนาะจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องฝากไว้นำเด้อจ้ะช่องน้อยๆของเล็กจ้ะเป็นกำลังใจให้กันโดนๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้ะไปกินตำบักแตงพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้ะ <laughs> จ้ะโอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ อย่าหม่องจ้ะอย่าหม่องพอได้เวลาปวดแขนปวดขาเฮากะทาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ สิได้อาบน้ำเป็นปีพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> หยอดเอาโอเคจ้ะพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วจ้ะ